สบายดีป่าล <their> <nom> <uff> ุงเมื่อสุกครู่จะมึงก็มาผูกพอกสงกรานกแพกแล้วแล้วคุณดาวคุณเอิบนะเลยทตางประเทศยุรลาว์ก็มึงสงกแล้วแพ้เลยก็ชอบป่าลุงเบิรงแม่ฮุตพักปันคำนเลยพร้อมมีเวลาฮุตเลยนะเลยแล้วก็ตาผ่าพ็คืนเลยนะเลยเนาะอ๋ออีกไอ้จ้างนี่โดยเห็ดย่างน้อนฮุตักกันเลยโดย อ่ะชื่อเป็ช hmm. ื่อไก่ป่โดยโดยก็ต้องเป็นเงาะตดนกลางคืนมีต้นแม่แม่นี่แม่ เออแลวก็ักงก็ตัดอีชวนฟูดักประเภทกินเนห้องบัวห้องอบหกิกหมกเรือนอย่างโดยเบียนี่ใช่ไหมเบียบออแล้วเบียบักทองโดยอันนี้ใช่ไหมเป็นแนวบกเล่นเต็นแล้วนี่ Tên phục xong, lát một tên. Rồi. Tên nhỏ tập vào luôn, nó mới sẵn nhảy. Ha cơ cơ. Thì, nó ngạo nên phải cực cơ bằng khiêu. Tần bảo nạp như

ตันนึงก็คืนมากนะโดยแม่นลวคตรถกไม่ต้นและตันนันนี่เนาะอาจจะต้นยังไงละในีฟคืนมากะไรแม่ต้นยังไงต้นมะกอกน้ำเปโดยพวกหัวเกียงหมดเจอะหมเจาทำไปละ อ๋อด้วยเป็นหนึ่งต้องช่วนต้องผลเลยนน้อด้วยผลงเลยตาพระต้องผลเล่นน้อเพื่อจะซื้อไก่มาไว้ไก่ไก่แจ๊ะบ่แบบนี้ไก่เตี้ยเอาไปเลี้ยงเพื่นก็มีลูกคนมาทำคือไก่โซฟาเนาะ ดิเจ็โตกับเป็ดโตกันบรจักต้องบนหุ่มอ่ะมีอีกในทังอ่ะ14เตานี่ในทางพวมีบโคบไปบ้างไโคบแล้สี่นั่งสิสี่นังนนี้ห่คอยเงืงื่อนเก็ดตะไารเงืนเงืงันสิบแล้แหละเี๋นไมเอาก่อนบอกก่อนนะามชิบาทโตละสามบาทไปบ tìm lời bà bà rung Đôi tôi là sao chứ bà bà tốt cái đã tốt cái lại đi bà Mẹ nó coi chứ tôi là sao chứ bà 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 tìm lời Lột phần cái giác bên dưỡng bà bà luôn Bà thác phê thằng bà này chạy sư bà Rồi กันยั <ula prediction> <father> ้งชื่อ <sh> กันยังไปได้แต่ว่าท่อนี่ไปก่อนแล้วท่อซิเมนท่อของป้อมของป้อมก็สวมของป้อมเนาะของคุลาวกับของไทยสิทนกว่านี้ของไทยนี่เห็นบ่แหงเว็ดนี่แหงเว็ดไอพี่นี่มันแตกกันนี่เลยแหงเลยอืมกางปงเลยนี่แหละ

tôi thấy bụng buồn vô nó tụi cái bình mãi dặn cái đất hưng hưng Rồi. rồi hưng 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 เหล่าไก่ผ <boat man. S 1> ูม <Becca. S 1> ีในมุ่งจะดอกมากระดุกเก่าเลยเฉพาะเอาเมียนไก่ผู้เอามาคั้งซ้ำตัวใดมันซ้ำเมื่อยเลยก็เอาไปเปลี่ยนเขาไปคั้งไว้เกลือเขาเลยก็ปล่อยตัวใหม่ออกมาเชิงโบนี่นั่นด้วยตั้งใหม่แล้วปล่อยโดยผมยังโคตรเติมมวงเลยถ้าปลูกสนิมโดยผมมันก็โดแล้วโคเรียบร้อยเพื่อนยงชิ้ไป

<laughs> Đấy. Mặc cơ cái hết mặc nồi đi nhưng mà mặc nhảy thế. Rồi bên cạnh rồi <laughs> bên nghiên. Cả tôi nghiên lái mừng này. Thịt nạ vô hồn nhân xịt bay. Cứ mất xúc thế y mẹ này. Tuần bùa. Tuần bùa đi rồi sẽ lát nhanh cho rồi có thể bù rồi như thế vì cuộc đời mình rất tốt tốt nhé kèm bụng của nhà có mi phạc si vô phạc kiêng ผักซีผักหอมปอกผักซีผักหอมปอมปนกันแล้วก็ไม่ยังมีหมักผิดผิกกะมีหมักเลื้ยงหมักบุเรืองส่วนออร์แกนิกโดยหมูปีนี้น้ำหมูมีโดยหมูไรอยู่ตัวน้ำหมูมีก็บักนงาเนาะนี่เพื่อนแกโดย Rồi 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 Có hột sữa lát thôi Tốn những chữ mẹ này tôn lên Bên nhoi bên nhoi này đáy như lá này Bụng Bụng Rồi มักแป้งมอนคอยตกวกอน้องปลาแล้วสกก็เองดยก็จะได้เป็นชวนพักระบาดเดยเห็นแต่ดอกดอกเขียดอกพริกก็บบมีแล้วนี่แต่ดอกเขียดําดําดอก ตัวตุยผักตุยใหญ่ดีวะน้ก้อยเอาม้าวคือปากมันเป็นยังหัวที่แบ่ตัวมันตายแล้วจ็คมันถือยังละแบ่ตัวนั่นก็ได้ว่าเอามาต้มให้มากินเหมือนข้างม้าไข่บักใหญ่นึงแก้มมาวัวด้วยโดยแจักแบบจักแบปเป็นยังมันตายน้ก้อยกระหน่อก็ยังครบเลยแหละ nói kìm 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 อ้นตัวนึงก็เดออกมาเคียรปดน้องปาลแงนวเดนะน้องอลิได้ลาแล้วโดยได้แล้วพักงามนะโดยก็จ้ลาแล้วน้องกอเขกกาสบายดีสบายดีป้าลุงเบอรสุกุคนะโดยขอมขอบใจที่มาเพิ่งสองกอจนจนจบโดยที่เม่นคามโฆษณาของป้าลุงอยู่ดีพี่แหง ควาแขง,งรับเงกเก่เงินไรน้องทองไรมา้านไม่เศร้าอะไรเขาไม่แรงปัตนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นสมนังปัตนานอนให้ได้เงินหมืน่นตื่นได้เงินแสนเด้อพี่ชมพใจให้ลูกให้ล้านตลอดบ๊ายไปบาย,บาย